โกดังนี่คือเสาเยอะมากนะครับ เป็นโกดังโบราณนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตักแล้วนะครับ ตัวลูกก็จะเป็นแบ็คโฮตักนะครับ ส่วนตัวแม่ก็จะเป็นรถตักนะครับ ต้องตีวงสักหน่อยนะครับ เพราะว่าประตูโกดังนี่แคบมากนะครับเนี่ย 7,800 บาทตัดแล้ว สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์นะครับผม วันนี้เราก็มีภารกิจไปขึ้นน้ำตาลนะครับ เป็นน้ำตาลดิบเทกองนะครับผม ก็เมื่อกี้ก็แวะเติมน้ำมันอยู่ปั๊มบางจากไปนะครับผม ก็หมดไป 8,800 บาทนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงงานน้ำตาลที่เราจะไปขึ้นในวันนี้นะครับผม นี่คือเส้นทางที่จะวิ่งไปโรงงานน้ำตาลนะครับ อยู่กลางป่านะครับ กลางป่ายางป่ายูคานะครับผม ซึ่งห่างจากตัวบ้านผมอยู่ประมาณ 10 กิโลนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าห่างหายไปนานนะครับสำหรับการทำคลิปนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวนะครับ น่าจะหลายเดือนนะครับ ที่ไม่ได้ลงให้ชมนะครับผม น้ำตาลดิบเทกองเที่ยวนี้ก็จะไปลงที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับผม ระยะทางก็อยู่ประมาณ 480 กิโลนะครับผม ไม่ถึง 500 นะครับ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยนะครับผม ขณะนี้ก็เวลาเกือบจะ 7 โมงเช้าแล้วนะครับผม ไปถึงน่าจะได้ขึ้นเลยแล้วครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าคิวเยอะหรือเปล่า ตอนนี้ก็มาถึงหน้าโกดังแล้วนะครับผม แจ้งคิวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าข้างในมีรถเยอะหรือเปล่านะครับ อาจจะได้รอนิดนึงนะครับ ข้างในมีอยู่สองคันนะครับ โกดังนี่คือเสาเยอะมากนะ เป็นโกดังโบราณนะครับ เดี๋ยวต้องให้คันไหนคันหนึ่งเทียบได้น้ำหนักก่อนนะครับ เราถึงจะเข้ามา เดี๋ยวมันจะเป็นการเกะกะกันนะครับผม ถ้าเข้ามาเยอะนะครับ ทยอยเข้ามาเอาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศในโกดังน้ำตาลนะครับ ที่เราจะมาขึ้นในวันนี้นะครับผม ของเราน่าจะรออีกสักหน่อยนะครับ ต้องให้สองคันนี้เนี่ย ให้คันใดคันหนึ่งนะครับ ได้น้ำหนักก่อนนะครับ เราถึงจะเข้ามานะครับ อันนี้คือภายในกระบะนะครับ การที่จะวิ่งน้ำตาลก็ต้องมีผ้าข้างนะครับ ผ้าลายนะครับ ผมเรียกว่าผ้าลายหรือว่าผ้าอาร์เจนตินานะครับ ก็จะมีผ้าข้างนะครับ สองด้านนะครับ ซ้ายขวาทั้งแม่และลูกนะครับผม ในลักษณะนี้นะครับ นี่คือเตรียมผ้ารอใส่แล้วนะครับผม เดี๋ยวรอให้คิวในโกดังว่างก่อนนะครับ กระบะก็ต้องนะครับ ไม่มีสิ่ง เจือปนอะไรนะครับนี่กระบะต้องสะอาดนะครับ แค่นี้นะครับ การวิ่งน้ำตาลเทกองนะครับง่ายๆนะครับ แต่ตอนนี้เข้ามาในโกดังแล้วนะครับผม มืดมากนะครับในโกดังก็ต้องเปิดไฟนะครับ เพื่อความปลอดภัยของ รถแต่ละคันนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งชนกันเอานะครับผม ถ้าไม่เปิดไฟนะครับโอ้มืดครับเดี๋ยวถ่ายข้างนอกให้ดูนะครับ อันนี้มันอยู่ในฟิล์มมันก็จะมืดหน่อยนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มตักแล้วนะครับ ตัวลูกก็จะเป็นแบ็คโฮตักนะครับ ส่วนตัวแม่ก็จะเป็นรถตักนะครับ ก็ทำงานเร็วนะครับ ผมแยกตัวตัก ก็จะเร็วหน่อยนะครับ อันนี้เรียกว่าน้ำตาลดิบเทกองนะครับเนี่ย ก็คือตักใส่ในลักษณะนี้เลยนะครับ ซึ่งน้ำตาลยังไม่ได้เอาไปฟอกนะครับเนี่ยต้องเอาไปฟอกอีก หลายกระบวนการนะครับ อันนี้คือรู้สึกว่าหวานในคอเลยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดขาดหรือเกินก็ต้องไปเติมอีกโกดังหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเร็วมากนะครับ จะไม่ได้รอกันนานนะครับ ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากนะครับ เดี๋ยวลองไปเทียบดูนะครับอันนี้ก็เสร็จหลายคันแล้วนะครับนี่ผมน่าจะเป็นคันท้ายๆนะครับนี่ เสร็จหลายคันแล้ว เดี๋ยวลองมาเทียบดูว่าขาดหรือเกินนะครับ หมูหรือจ่า แม่24ตัน600กว่านะครับ24ตัน600กว่า เดี๋ยวดูลูกนะครับ เอาตีไปแม่24ตัน700นะครับ ไม่ได้เพิ่มไม่ได้เติมนะครับ รอบเดียวได้นะครับโอ้ถือว่าแม่นมากนะครับ รอบเดียวได้เลย คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม พร้อมออกเดินทางนะครับปลายทางอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีระยะทาง480กิโลนะครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับน้ำหนักเนื้อ 28 ตัน 900 น้ำหนักรวม 50 ตัน 280 นะครับผมปลายทางของเราก็คืออำเภอบ้านไร่นะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมซึ่งระยะทางก็อยู่ประมาณ480 กิโลนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาในการวิ่งอยู่ประมาณ 10 ถึง 11 ชั่วโมงนะครับ ไม่เกิน 11 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือไปเรื่อยๆนะครับ 60 ยืนพื้นนะครับ 60 นะครับ 60 65 นะครับ ไม่เร็วนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง ล้อหมุนออกจากโรงงานนะครับผม ก็ไปถึงก็ได้ลงเลยนะครับ น่าจะได้ลงเลยนะครับ น่าจะไม่มีคิวนะครับผม ก็ลงปลายทางก็คือลง 24 ชั่วโมงนะครับ ใครมีกำลังมีแรงก็ไปถึงก็ได้ลงเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ เวลา 9 โมงเช้านะครับ อีก 10 นาทีนะครับจะ9 โมงเช้า เอาผมก็เลยตีไป9 โมงเช้าเลย 9 10 11 12 บ่าย 1 2 3 4 5 6 ทุ่มหนึ่ง น่าจะไม่เกิน2 ทุ่มครึ่งนะครับ ถึง อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยปลายทางนะครับ ออกเดินทางแล้วนะครับผม ตอนนี้บรรยากาศดีนะครับ แดดกำลังร่มเลยนะครับผม ไม่ถือว่าร้อนสักเท่าไหร่ เรื่อยๆนะครับผม 60 65 นะครับ ยืนพื้นนะครับ 60 ยืนพื้นนะครับ ไม่รีบนะครับผม ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอพระพุทธบาทนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เราไม่ได้วิ่ง เส้น ไปอ่างทองนะครับ เราจะวิ่งเส้นหนึ่งเราจะวิ่งเส้นลพบุรี ไปเข้าสิงห์บุรีนะครับ เข้าบางระจันนะครับผม ถึงจะไปโผล่ที่ เดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมก็จะวิ่งตรงด่านช้างนะครับผม ก็บางคนเขาก็อาจจะวิ่งนะครับ วิ่งอ่างทองนะครับ วิ่งวิเศษชัยชาญนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ไปทางนั้นนะครับ ผมก็ได้วิ่งมาเลี่ยงเมืองลพบุรีนะครับ ไปสิงห์บุรีนะครับ ไปบางระจันนะครับ ถึงจะไปเดิมบางนางบวชนะครับ ก็จะวิ่งเส้นนี้ประจำนะครับผม ก็ระยะทางเส้นที่ผมไปนี่จะไกลกว่าเส้นอ่างทองอยู่ประมาณ7 ถึง 10 กิโลอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทางมันวิ่งง่ายกว่ากันนะครับ มันถนนมันทำใหม่นะครับ เป็นคอนกรีตแล้วก็เป็น4 เลนนะครับ วิ่งง่ายนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังออกจากอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับผม ขณะนี้ก็เวลา 16:40 กว่านาทีเกือบจะ5 โมงแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ถึงอำเภอพระพุทธบาทแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะออกเลี่ยงเมืองลพบุรีนะครับผม อันนี้ก็มีเหตุอุบัติเหตุนะครับ มียางระเบิดหนึ่งเส้นนะครับ <laughs> แล้วก็ทำตั้งแต่อยู่ลำตะคองหรือว่าคลองไผ่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ออกเลี่ยงเมืองลพบุรีมาแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ออกเลี่ยงเมืองเลี้ยวซ้ายมาเมื่อกี้นะครับ แต่ก็จะจอดเคาะยางก่อนนะครับผมวิ่งมาจอดแค่ครั้งเดียว อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองที่เราจอดนะครับ เส้นนี้ก็จะไปนครสวรรค์ก็ได้นะครับ ไปอ่างทองนครสวรรค์สิงห์บุรีสุพรรณบุรีได้หมดนะครับ ค้อนประจำกาย ใช้สำหรับตอกคอดำนะครับ ตอกคอล็อกท้าย เราก็จะทำการเคาะยางก่อนนะครับ ซึ่งไม่ได้เคาะมาหลายกิโลแล้ว โอเค โอเคนะครับ เสียงเท่ากันหมดนะครับผม แสดงว่าไม่มีอะไรรั่ว ไม่มีอะไรผิดพลาด มาคู่วงเดือนนะครับ โอเคนะครับ คู่วงเดือน สองคู่ท้ายลูกนะครับ โอเคนะครับ เสียงดังเท่ากัน มาฝั่งขวาบ้างนะครับ สองคู่ท้ายก็ปกติ มาคู่วงเดือนฝั่งขวา โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรรั่วนะครับผม ก็จะออกเดินทางต่อนะครับ วันนี้คือถนนเลี่ยงเมืองลพบุรีนะครับนี่ ทางดีมากนะครับ เป็นคอนกรีตนะครับสี่เลนนะครับ ออกเดินทางต่อแล้วนะครับผม นี่ครับอ่างทองสิงห์บุรีตรงไปนะครับ ไปเส้นนี้ก็จะไปสิงห์บุรีไปสุพรรณบุรีไปอ่างทอง หรือว่าไปนครสวรรค์ได้นะครับ ก็จะนู่นนะครับ ข้ามสายเอเชียนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเขตเลี่ยงเมืองลพบุรีนะครับ น่าจะเป็นเขตอำเภอเมืองนะครับ แต่ว่าถนนทางเขาทำดีมากนะครับ เป็นคอนกรีตนะครับ คอนกรีตผสมมา ยางมะตอยนะครับ วิ่งง่ายนะครับ ถ้าเราจะวิ่งอ่างทองนี่ มันก็จะมีทางสวนเลนอยู่เยอะนะครับ แล้วก็มีหลุมมีบ่อเยอะนะครับ ไม่เหมือนเส้นนี้นะครับนี่ ถ้าเส้นสิงห์บุรีนี่มันจะวิ่งง่ายหน่อยนะครับ คือทางมันดีหมดนะครับ ทางใหม่นะครับผม ก็ออกจากโรงงานน้ำตาลมานี่ผมนับเวลาไว้ก็ น่าจะไม่เกิน2 ทุ่มครึ่งหรือ3 ทุ่มนะครับถึงจุดหมายปลายทางนะครับผม ก็ไปถึงก็น่าจะได้ลงเลยนะครับไม่มีคิวนะครับ ไปออกเดินทางต่อนะครับผม แล้วไปเจอกันที่จุดหมายปลายทางนะครับ 5 โมงกว่าแล้ว ก็ยังแดดแรงอยู่นะครับถ้านครสวรรค์ก็คือตรงไปนะครับ เราจะฉีกออกซ้าย ผ่านเลี่ยงเมืองสิงห์บุรีนะครับผม มุ่งหน้าสู่อำเภอบางระจันนะครับ ก็จะเข้าที่อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับทะลุถนนเส้นสุพรรณบุรีชัยนาทนะครับ อันนี้ก็อยู่อำเภอเมืองสิงห์บุรีแล้วนะครับเลี่ยงเมืองสิงห์บุรีนะครับนี่ ยินดีต้อนรับสู่นะครับเมืองสิงห์บุรี ตอนนี้ก็อาชีพหลักก็ทำนานะครับ อาชีพหลักๆนะครับทุ่งนาเขียวขจีนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงโรงงานปลายทางที่เราจะมาลงน้ำตาลแล้วนะครับผม โอ้ ไม่รู้ว่ามาถึงกี่คันแล้วนะครับ เราน่าจะ เป็นคันท้ายๆนะครับ เดี๋ยวต้องแจ้งคิวที่รปภ.อันนี้มาถึงคือได้เข้าเลยนะครับไม่มีคิวนะครับผม เดี๋ยวเราต้องเอาบัตรประชาชนนะครับให้พี่รปภ.นะครับแจ้งคิวก่อนนะครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็ ให้รปภ.นะครับ ถ่ายบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็แจ้งคิวเรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้นตาชั่งเลยนะครับ ไม่มีคิวนะครับ มาที่นี่มาถึงได้ลงเลย คือลง 24 ชั่วโมงนะครับ มาถึงตอนไหนก็ได้ลงตอนนั้นนะครับ ก็ดีมากครับ ดีมาก นี่ชอบงานแบบนี้นะครับ ไม่ได้รอนะครับผม ก็จะได้ลงของแต่กลางคืนแล้วก็ไปรอขึ้นของกลับแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นตาชั่ง ชั่งรถหนักเข้านะครับผม ก็ชั่งรถหนักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะวิ่งไปลงที่โกดังนะครับผม ลงโกดังนะครับ ทางเข้าวิ่งไปในโกดังนะครับผม โรงงานก็จะ ถ้าถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับนะ โกดังนี้ก็อยู่ไม่ลึกนะครับ อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ มุดใต้หลังคามา เป็นโกดังแรกเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเลี้ยวเข้าโกดังนะครับ ต้องตีวงสักหน่อยนะครับ เพราะว่าประตูโกดังนี่แคบมากนะครับเนี่ย โอ้นี่ดูครับ ดูตัวลูก พ้นพอดีนะครับ ไม่รู้ว่าลงกองไหนนะครับนี่ ต้องเปิดท้ายดัมนะครับผม ตอนนี้ก็ดัมนะครับตัวลูก แล้วนะครับ ก็ให้พนักงาน ทำความสะอาดกระบะนะครับ มีต้องให้คนกวาดกระบะทุกครั้งนะครับ เหมือนที่เราไปลงอ่าวไทยลงเคอรี่เลยนะครับ ก็เหลือแต่แม่นะครับ ตัวลูกก็กวาดกระบะอยู่นะครับ พาไปดูด้านใน มีแต่กองน้ำตาลนะครับ หวานคอเลยนะครับ อยู่ในนี้ ตัวลูกก็เสร็จไปแล้วนะครับ ตัวแม่ก็กำลังดำเสร็จเมื่อกี้นะครับ ก็รอ กวาดกระบะทำความสะอาดนะครับ ครับผมก็เป็นอันว่าลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือต่อลูกรอชั่งรถเปล่านะครับ วิ่งไปชั่งรถเปล่านะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจนี้นะครับ น้ำตาลดิบเทกองนะครับ อันนี้ก็ชั่งออกเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่าลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้บิลได้ตั๋ว เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผม ผมออกมาจากโรงงานแล้วนะครับนี่ เป็นรถเปล่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไปรอขึ้นของกลับบ้านพรุ่งนี้นะครับ น่าจะเป็นหินนะครับ แต่ไม่รู้ว่าหินอะไรก็ต้องรอดูอีกทีนะครับพรุ่งนี้เช้า ก็เป็นอันว่าเสร็จภารกิจน้ำตาลดิบเทกองเที่ยวนี้นะครับ ผมมาลงที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยนะครับ ผม ตอนนี้ก็ออกมาจากโรงงานแล้วนะครับ ก็ไปรอขึ้นของพรุ่งนี้เช้านะครับ น่าจะเป็นหินนะครับ ผมใส่หินกลับบ้านนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหินอะไรก็ต้องรอดูอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับ ผม ขณะนี้ก็เวลา 3 ทุ่มนะครับ มาถึง 2 ทุ่มครึ่งก็ใช้เวลาลงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ลงเสร็จ 3 ทุ่มพอดีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ